ส่วนทุเรียนนิชาพัฒน์สวัสดีครับ มาดูตอนทุเรียนเศร้าครับ ลงซ่านไป หนึ่งเดือนกับสิบวันครับ ยังไม่ได้กักโซกเลยครับสะสมอาหารได้สามรอบ แต่ก็ เริ่มมีตาดอกให้เห็นนะครับ เจอฝนที่ผ่านมานะครับ ใบร่วงนะ หมากครับใบในร่วงหมาก แต่ก็ ไม่เป็นผลกระทบนะครับเพราะว่าใบก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ ได้แดดสามวันครับ ปลายกิ่งเริ่มขยับครับ ตามปลายกิ่งเริ่มจะมีตุ้มตานะแต่ส่วนมากก็จะเป็น ดอกบนขะแนงนะเพราะว่าเจอฝนหนักครับ จุดนี้ ยังไม่ได้กักโซกเลยนะครับทุเรียนสมบูรณ์มากครับ แตกตาดอกผ้าฝนมาเลยนะครับ นี่ถ้ารอแบบว่าให้ ได้กักโซกสักสิบวันนะ ดินไม่ต้องแห้งนะออกดอกแน่นอนครับตอนนี้ครับ